สวัสดีครับพี่หนึ่ง
สบายดี
สบายดีครับพี่หนึ่งสบายดีปะ
ก็เรื่อยๆเป็นไงบ้างอะ
อ๋ออุ๊ย ตอนนี้อ๋อก็ตามเศรษฐกิจนะฮะ
<laughs> ไหลไปวันๆ
<laughs> ใช่แล้วก็ต้องคิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับงานที่เราทำ
แล้วจริงๆในเครื่องประดับเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นกับชีวิตคนไหม
เหมือนเราทานข้าวแต่เราไม่กินกับเหรอ เราก็จะจืดใช่ไหมฮะหรือแบบทานข้าวเราไม่หยอดน้ำปลากินพริกใส่พริกอะไรเงี้ยมันก็จะไม่อร่อยใช่ไหมฮะก็เหมือนเราใส่เสื้อผ้า การที่เครื่องประดับมันก็จะเสริม เราแล้วก็ช่วยเสริมเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยบ้างหรือว่า ความรู้สึกของคนใส่มันก็จะมีอารมณ์เป็นเรื่องของอารมณ์ด้วย
คนที่ใส่เนี่ย <coughs> เขามีความคาดหวังที่จะเกิดปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไหม
ผมว่าบางคนไม่ไม่ต้องการให้คนอื่นมองแต่ต้องการมองมองมองเองคนเดียวเขาไม่เหมือนกับไม่สนใจคนอื่นมากกว่า
สนองตัณหา
ใช่ ผมว่า มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของผู้สวมใส่เป็นอารมณ์
คนเนี่ยมักจะบอกว่าอย่างนี้ประวิตรอะไรที่มันเด่นมากๆเนี่ยมันจะใส่ได้ไม่กี่ครั้งเพราะคนจะจำได้
ก็จริงครับ
It's a suicide, suicide. Confess, confess on the T V stations. Dressed to kill. She was dressed to kill. The awful truth.
แต่ว่าถ้าเรา
ก็ดีไงคนขายชอบ
มันขาชอบคือมันก็ มันก็จริงพี่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงของเวลาด้วยถ้าคุณเก็บไว้อีกหลายๆปีกลับมาคุณมาใส่อีกอะคนจำไม่ได้หรอก ถูกไหมฮะเขาจะจำไม่ได้ว่าชิ้นนี้เอ๊ะคุณเคยใส่เหรอ
Right or wrong? Was it the right decision I made? Right.
ขึ้นอยู่กับวิธีการเนอะบางครั้ง
ใช่อยู่ที่วิธีการการใส่ว่าจะไป mix and match กับเสื้อผ้าแบบไหนหรืออารมณ์แบบไหนเพราะบางทีก็อาจจะไปกลายเป็นแบบใส่กับเสื้อยืดละกางเกงยีนจบใส่สร้อยเส้นนี้ หรือบางทีก็ไปกับชุดราตรีไปเลย แล้วก็มีการอาจจะ จากสร้อยก็กลายไปใส่เป็นหัวเป็นเป็นมงกุฎแทนได้ไหมหรือกลายเป็นเข็มขัดแทนไหมอะไรเงี้ยมันก็ ต้อง creative เข้าไปด้วย create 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 กับไอ้ของที่เรามีอยู่ด้วยครับพี่
ซึ่งจริงๆไม่ยากนะ
ก็มันก็อาจจะยากสำหรับบางคน เพราะบางคนอาจจะไม่กล้าออกนอกของของของกรอบความคิด บางคนก็ว่านี่ก็คืออันนี้จะไม่กล้าแบบว่าไป mix หรือเปลี่ยนความรู้สึกของสินค้าเขา
ซึ่งผมว่ามันน่าเศร้า มันทำให้ของเนี่ย อายุมันสั้นเกินไป
แต่ด้วยด้วยยุคนี้ผมว่าทุกคนเขาก็ โลกมันกว้างแล้วอะเขาก็เห็นจากเน็ตเห็นจากอะไรหลายๆอย่างว่าเอ้ยคนนี้เขาแต่งตัวแบบนี้มันเลยสร้างจินตนาการให้เขาได้ง่ายขึ้นผมว่าคนสมัยนี้เก่ง และแต่งตัวเป็น
จริง
จริงครับ ผมว่าเก่งขึ้น
และสำหรับตัวประวิตรเองเนี่ยคิดว่าเครื่องประดับชิ้นไหนเนี่ยสำคัญที่สุด
ผมว่าสร้อย
ชัดที่สุดใช่ไหม
ท้ายที่สุด <laughs> ขายของ
ใช่ไหม
<laughs> ผมว่าสร้อยนะครับอืม มันทำให้เราแบบว่า เอาเข้าออกได้ตลอดเวลาแล้วก็สลับเปลี่ยนได้อืม ไม่น่าเบื่อ
อันนั้นคือในมุมคนขายใช่ไหม
ใช่แล้วก็มุมของคนซื้อด้วยอืมคนซื้อก็เขาต้องก็ต้องการต้องการสิ่งที่แบบว่าให้กับ
อ๋อเหรอเหรอ
ชีวิตของเขาอะ มันมีอะไรเข้ามา อืมคนก็สนใจสมมติคุณใส่สร้อยที่สวยมากคนก็จะมองอาจจะไม่ได้มันมองมองมองหน้าคุณก่อนครั้งแรกที่เขาเจอคุณเขาอาจจะต้องแบบเอ๊ะใส่อะไรมาวันนี้
มันเป็น conversational piece ถ้างั้นใช่ไหม
อ่า ใช่ครับผมอืม
ก็คือ สร้างให้เกิดปฏิสัมพันธ์
ถูกต้องครับอืมใช่แล้วพี่ผมว่านะมันสำคัญนะ มันทำให้การที่พูดคุยกับคนเนี่ยมันเกิดความน่าสนใจขึ้น
ประวิตรคิดว่าชิ้นไหนเนี่ยที่มันจะสามารถแปรเปลี่ยนเป็นอะไรต่ออะไรได้เยอะที่สุด
ชิ้นไหนที่สามารถที่เปลี่ยนแปลงเป็นอะไรได้เยอะที่สุด ผมว่าสร้อย <laughs> ผมคิดว่ามันคือสร้อยอ่ะเพราะบางทีสร้อยมาพันๆก็เป็นกำไลก็ได้ อืมแล้วบางทีสร้อยไปต่อเชื่อมกับริบบิ้นสวยๆคุณก็มามัดเป็นเอวได้ ใช่ไหมฮะหรือบางคนก็อาจจะไปทำเป็น พ็อปของเสื้ออย่างอื่นเนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้เสื้อมันก็จะมีแบบว่าเป็นสไตล์เหมือนกับพิมพ์ลายสร้อยด้วยซ้ำ
อืม
หรือบางทีแบบมีสร้อยลอยๆไปเกาะติดต่างหากเหมือนกับใส่สร้อยมาจริงๆมันเป็นการงานปักลงไปงานปักอยู่ในเสื้อ
While I'm walking around in my mind,
ว่าสร้อยยังเป็นอ c เซสซอรี่ที่มัน คนหยิบ ใช้ใส่ง่ายแล้วก็เอาไป create อย่างอื่นได้อีก
แล้วตอนนี้เขาฮิตใส่อะไรกัน นอกคือสร้อยเนี่ยประเภทไหน
อ่า มันก็มีหลายอย่างนะพี่เพราะ มันก็มีทั้งวิงวิงแวบแวบหินหินสีสีหรือ ethnic หน่อยๆอืมตอนนี้ที่เขากำลังนิยม แต่หมายความว่ามันก็ย้อนไปย้อนมามากกว่าอืม
เบื่อยัง
ไม่เบื่อครับ
<laughs>
สนุก
I shouldn't stay. You do have your ways with me, but I want to see the colors of freedom. From you, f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 rom you.
You're a woman, you're a girl, you're a baby doll girl, honey queen, baby cake, ready and cute mate. You're the top of the top, and you know time at all. Get a hat like you said, and then you'll get caught in the rush.
Assise indécise dans ta vie en dents de scie, tu t'isoles, tamises seule sur ta banquise.
เมื่อกี้นี้นั่งคุยกับประวิตร ว่าเครื่องประดับเนี่ย เปรียบได้กับอะไรรู้ไหม Frappe
อ๋อ ที่บอกว่าคือการจับมา mix and match ของ
ส่วนผสมที่ลงตัวทำให้อร่อยขึ้น
แล้วก็คือ ไม่มีก็ได้แต่ก็จืดนะ
อืม
มันก็แปรเปลี่ยนรูปร่างไปเหมือนกันเลย
เท่าที่สังเกตค่ะเครื่องประดับที่โชว์โชว์อยู่ เดี๋ยวนี้เขาชอบเป็นงานแบบใหญ่ๆ ตุ้มๆอย่างนี้ป่ะคะ
ชิ้นโตๆใช่แล้วครับดูมัน ได้ได้ได้เล่นอะไรเยอะไงอืม
แต่หลินว่า คือของเนี้ยมันดูมีค่าเพราะว่ามันเป็นงาน handmade มันเป็นงานที่แบบว่าเราทำมืออย่างเงี้ยบางทีเราแบบไปเสียเวลากับการซื้อแบบงานเราเห็นค่างาน handmade ของฝรั่งในชิ้นที่เป็นสิ่งของเนี่ยซึ่ง
อ่ะ
มันไม่ได้ขึ้นกับเชื้อชาติคือคนไทยเราเนี่ยเป็นแบบชาติที่มีการแบบประดิษฐ์ประดอยมาตั้งแต่สมัยแบบบรรพบุรุษเราเท่าที่หลินเห็นนะคะ
ใช่ใช่
ซึ่งหลินคิดว่ามันมีงานรายละเอียดฝรั่งอ่ะชอบมาซื้อของไทยด้วยซ้ำ คนไทยเราควรจะหันมามอง
จริงจริงอันนี้จริง
แต่ละชิ้นนี่นานไหมคะ
ก็ ต้มหูเร็วที่สุดครับแต่ว่าบางชิ้นก็คือมัน ทำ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 แล้วก็ต้องหยุดแล้วเราก็ทำอะไรไปอย่างอื่นแล้วก็มานั่งคิดใหม่เติมอีก
เร็วที่สุดนี่นานเท่าไหร่เอ่ย
ก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมง
เอ้ย เร็วมากนะคะ
เร็วมาก
ครับ
แล้วนานสุดอะคะ เป็นอะไรเอ่ย นานสุด ใช้เวลานานสุด
สร้อย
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 อย่างเช่นอันนี้หรือเปล่าคะที่เป็น
น่าน่าจะซอย
คิดไปทำไปใช่
choker คออย่างเงี้ย
นานเท่าไหร่คะ
ไหมประวิตร
ก็หลายอืมบางทีอ่ะบางคืนนั่งทำตอนคืนมันถึงเช้าเลยอ่ะ
อ๋อก็ต้องทำ
โดยไม่รู้ตัวก็น่าจะแบบสิบกว่าชั่วโมง
แล้วเสร็จไหมไอ้เช้าไม่รู้ตัวเนี่ย
เราจะทำให้เสร็จเพราะว่าเราอยากเห็นเราอยากเห็นงานว่ามันออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนเหมือนกับเรานอนไม่หลับอ่ะ
คือเพล อืม
อืม
คือเพลินไงพี่ประวิตรก็เพลิน
ก็เพลินใช่ฟินไปเลย
อย่างประสบการณ์เวลาเราสองคนถ่ายแฟชั่นเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีแบบแฟชั่นที่แค่เสื้อผ้าเฉยๆเนาะ มันมักจะมาพร้อมกับเครื่องประดับอ c เซสซอรี่ด้วย
เอาให้มันครบไปเลยไงเต็มจัดเต็ม
ใช่ น้อยมากที่จะมีแค่เสื้อผ้าอย่างเดียว
นอน ยังไงนี่บอกเลยว่าเป็นแฟนคลับประจำในการยืมเสื้อผ้าพี่ประวิตรไปถ่ายงานเสื้อผ้าของพี่ประวิตรเนี่ยหนึ่งก็จะเป็นเรียกว่าชิ้นเดียวดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือเครื่องประดับ ชิ้นเดียวเลยเพราะเอาอยู่แล้วก็พี่วิทย์เหมือนเหมือนคิดมาแล้วอะเหมือนคิดว่าเอ้ยเสื้ออันเนี้ยมันลงล็อกได้กับ
เอาอยู่อย่างเงี้ย
จิวเวลรี่ชิ้นเนี้ย
เครื่องประดับของพี่ประวิทย์เนี่ยเอาไป mix and match กับเสื้อผ้าแบรนด์อื่นๆง่ายๆ
ได้ด้วย
ดายิ่ง
ได้หมด
ยิ่งสมมติว่าเอ่อถ้าจะเป็นแบบที่มันดูแบบเยอะมากๆอย่างเงี้ยมันก็ได้เป็นแฟนตาซี
เช่นอันไหนเหรอเยอะมากๆเนี่ย
เป็นเป็นอืมพี่
เลือกไม่ถูกใช่ไหมคะ
หลับตาเลยนะพี่หนึ่งหลับตาจิ้มได้เลยเหมือนกัน ความเป็นแฟนตาซีก็มี หรือถ้าเกิดจะ ชุดแบบมินิมอลมากๆ ก็หยิบแค่ชิ้นเดียวไปใส่เนี่ยมันก็เพิ่มเพิ่มลุคที่ ที่น่าสนใจได้มากที่ เรียกว่าทำให้ลุคนั้นสมบูรณ์แบบได้เลย
คือหลินว่าจริงๆแล้วบางทีอะเครื่องประดับอะ เป็นตัวชูโรงด้วยซ้ำ ยิ่งชุดที่พี่บอกเป็นมินิมอลอย่างเงี้ยกลายเป็นเหมือนก็ว่าเป็นแบบตัวรองไปอะเพื่อมาส่งให้เครื่องประดับนั้นแบบดูสมบูรณ์มากขึ้น
อ่า ใช่ คือบางคนอาจ
เราก็จะเรียกอันนั้นว่ามันเป็น conversational piece ไง
อ่า
มันทำให้เกิดการสนทนาทำให้เกิดการโต้ตอบกัน
ใช่ ใช่ มันก็บ่งบอกถึงบุคลิกของคนที่เขาใส่ด้วยนะ
อ๋อเครื่องประดับเนี่ยนะคะ
อ่า ใช่มันบอกบอกถึง
ทุกชิ้นเลยไหมคะไม่ว่าจะเป็น
ทุกชิ้นนะ
มันก็เหมือนกับว่าตัวแบรนด์เนี่ยเป็นตัว จะมี muse อยู่แล้วอย่างของพี่ประวิทย์ใครเป็นใครคิดว่าใครเป็น muse ให้กับแบรนด์ตัวเอง
อ่า
อ๋ออยู่นี่ฮะอยู่นี่ฮะ
อ่าอ่าพี่หนึ่ง
ไม่ใช่น้องนะพี่หนึ่งครับ
เพราะว่าคือ
รู้รู้ทุกอย่างรู้ mix ในการจะใส่ด้วย
สามารถใส่ได้หมด
สามารถใส่ได้
สามารถใส่ได้
ไม่หรอกแล้วการใส่เครื่องประดับเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่า เครื่องประดับชิ้นเดียวกันเนี่ย ให้คนสองคนเอาไปใส่มันก็ออกมาเป็นคนละแบบ
อย่างเท่าที่เห็นที่วางอยู่เนี่ยค่ะมีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นหมวกสร้อยกำไลต่างหูสินค้าขายดีคืออะไร
ครับ